นางสาวปรียาพรสุวรรณเกตอธิบดีกรมควบคุมมลพิษกล่าวว่าช่วงนี้ประเทศไทยได้เข้าสู่ฤดูฝุ่นอย่างเต็มตัวแล้วภาพรวมปีนี้จะไม่รุนแรงไปกว่าปีที่ผ่านมาแต่การประกาศฤดูฝุ่นเพื่อต้องการให้ประชาชนทุกคนเตรียมรับมือป้องกันและให้หน่วยงานที่มีหน้าที่กำชับควบคุมแหล่งกำเนิดฝุ่นลดการปล่อยมลพิษที่เกิดฝุ่นอย่างจริงจังประกอบกับไทยได้ปรับมาตรฐานค่าฝุ่น PM 2.5 เป็น 37.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเพื่อควบคุมการปล่อยมลพิษจากแหล่งกำเนิดให้ครอบคลุมทั้งหมด ขณะที่รัฐบาลเดินหน้าแก้ไขปัญหาฝุ่นอย่างจริงจังนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กำชับให้กรมควบคุมมลพิษกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขับเคลื่อนมาตรการแก้ปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 ต่อเนื่องอย่างเต็มศักยภาพทั้งในกรุงเทพมหานครปริมณฑลและในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือ ปีนี้เน้นปรับกลยุทธ์การสื่อสารด้วยการให้ข้อมูลที่ชัดเจนตรงประเด็นชี้เป้าต้นตอหรือแหล่งกำเนิดฝุ่นของแต่ละพื้นที่โดยเฉพาะการเผาในพื้นที่ป่านาข้าวอ้อยและข้าวโพดเพื่อการระงับยับยั้งต้นตอแหล่งที่ก่อให้เกิดฝุ่นให้ได้มากที่สุด
ที่เราประกาศฤดูฝุ่นเราไม่ได้ต้องการให้เกิดความตระหนกนะคะ แต่ว่าต้องการให้ทุกคนเนี่ยเตรียมรับมือป้องกันและหน่วยงานที่มีหน้าที่กำกับแหล่งกำเนิดทั้งหลายจะต้องควบคุมแหล่งกำเนิดฝุ่นอย่างจริงจังค่ะ การปรับมาตรฐานให้เข้มงวดขึ้นให้เข้มข้นขึ้นเพื่อให้เราได้ทำงานตามหน้าที่ของเราในการที่ป้องกันปัญหามลพิษทางอากาศและก็เรื่องฝุ่นเนี่ยค่ะให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้นเรามาร่วมมือกันที่จะลดแหล่งกำเนิดจากฝุ่นดีกว่า เพราะว่าอากาศเนี่ยเราควบคุมไม่ได้ ถ้าอากาศช่วยฝุ่นก็จะออกไป แต่ถ้าเราควบคุมแหล่งกำเนิดฝุ่น เช่นการจราจร การปล่อยสารมลพิษจากโรงงาน เรื่องการเผาในพื้นที่เกษตรพื้นที่โล่ง ถ้าเราลดลงแหล่งกำเนิดฝุ่นไม่เพิ่มขึ้น มลพิษทางอากาศหรือฝุ่นก็จะลดน้อยลงค่ะ
สำหรับในเขตเมืองแหล่งกำเนิดฝุ่นหลักๆมาจากยานพาหนะจึงผลักดันให้หันมาใช้น้ำมันคุณภาพมาตรฐานยูโรไฟว์ซึ่งโรงกลั่นน้ำมันทั้ง 6 แห่งจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงมาแล้วตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมาโดยประชาชนไม่ต้องกังวลใช้ได้ทั้งรถยนต์รุ่นเก่าและรุ่นใหม่และไม่เกิดปัญหาต่อเครื่องยนต์จากการทดสอบการปล่อยมลพิษโดยห้องปฏิบัติการตรวจวัดมลพิษทางอากาศจากยานพาหนะของกรมควบคุมมลพิษจะทำให้ค่าฝุ่น PM 2.5 ลดลงถึงร้อยละ 20 ถึง 24 ปิยาพันธ์ ยางเทียนรายงาน